สวัสดีจ้า Heimammaจ้ะมาดามสายป่าขาดงเนาะ มื้อนี้เพียวอยู่ป่าเนาะ หลังจาก บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อเนาะจ้ะ ฝนบ่ตกเนาะจ้ะอยู่นี่ฝนห่าง ป่าก็แห้งเนาะจ้ะ พอดีมื้อวานนี่ฝนตกก็เลยสิ มาซ่อมเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ ว่ามันสิพอชุ่มชื้นให้บ่เนาะสิพอได้มีเห็ดให้เก็บบ่เนาะจ้ะ ไปพ้อกันในป่าเลยจ้ะ เพียวก็บ่แน่ใจว่ามัน สิได้หรือบ่ได้เนาะเฮาก็จั่งไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ ไปเลยจ้ะ สภาพป่า แห้งกรัง โอ้ยคือบ่เนาะเฮามื้อนี้ ก็บ่ได้คาดหวังเนาะจ้ะ แต่ว่าอย่างมากเพียวก็ว่าสิไป เลาะเบิ่งเห็ดไอ้ หนังไก่อยู่เนาะจ้ะ อันนี้แพรว่าเบิ่งเห็ดปวกป่านี่ แพรว่าเป็นนำเขาตัดป่าจ้ะมันเลยเสียสมดุลเนาะ เห็ดแถวนี้ปกติหลายเด้อจ้ะ ตรงนี้เป็นป่าหลังบ้านแม่ย่าคือเก่าเนาะจ้ะ ปกติหม้องนี้ทุกปีนี่แพรได้เก็บแล้วเด้นำขอบข้างทาง แต่แพรคิดว่ามันอาจสิมีผลอยู่จ้ะเพราะว่า เขาตัดป่าหม้องนี้ออกเนาะเป็นพื้นที่แบบ หลายแรงเนาะ มันก็อาจสิแบบว่า กระทบธรรมชาติอยู่ล่ะเนาะจ้ะ สภาพแวดล้อมเขาเปลี่ยนไปเนาะเห็ดมันก็เปลี่ยนคือกันจ้ะ เขาก็ต้องปรับตัวเนาะ ไปแบบบ่คาดหวังจ้ะ อุ๊ยบลูเบอร์รี่ เนี่ย หวานละไป อืม คันหวานแพรสิหาแนวมาตัก นี่จ้ะ เดี๋ยวแพรสิซิม อืมหวานเลย เดี๋ยวสิ เก็บไปใส่ห่อข้าวให้ลูกไปโรงเรียนจ้ะ เดี๋ยวแพรไปส่องเบิ่งเห็ดก่อน ป่าแห้งแห้งจ้ะ อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งวงแหวนดุดล่ะ สภาพป่านี่คือ ฝนตกมื้อวานก็ได้บ่ มีหนอนบ่ เบิ่งผ่านกล้องได้นี่ ได้อยู่จ้ะ เห็ดปวกเฮาปวกฝรั่ง มองหันอีกดอกหนึ่ง สภาพขาคือ คือบ่ล่ะ ขาไปละ นี่จ้ะ ได้อยู่ คันเฮ็ดได้น้ำมันก็สิไข่อยู่ล่ะจ้ะ แต่อันนี้มันแห้ง ไปต่อจ้ะ ไปเบิ่งดอกนั้นจ้ะ หัวสม เห็นแล้วไป นี่ แม่นจ้ะ ผึ้งขาลาย ดอกส้มหมวกส้ม อู้ขาแข็ง เออ รังผึ้งเริ่มไป แต่ว่าขาแข็ง ได้บ่ เอาได้อยู่จ้ะขาวจั๊วะ สดีบ่ตัด ตอนแรกแพ้นึกว่ามันนอนกิน เดี๋ยวจังสิไปเอารังผึ้งออกนะจ๊ะ อืม หนึ่งดอก ตอนแรกว่าสิบ่ย่างมาทางนี้เด้ ขนาดเห็ดเห็ดปวก ปกติทางตามทางย่างสิมีเห็ดปวกเนาะเนี่ยยามย่างเข้ามาเนาะ อันนี้เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่ง หมู่นี่แต่ว่าเพียวบ่กินเนาะ นี่ พวกที่มันมีน้ำนมเนาะ แต่เพียวบ่ได้กินเลยจ้ะเพียวก็บ่เอาเนาะ ไปต่อจ้ะ เห็ดไข่ปลานี่ก็ยังมีให้เก็บอยู่เด้อจ้ะ นี่ แต่ว่าเพียวบ่ได้เอาเนาะ หลายอยู่เด้อจ้ะ โอ้แต่พุ่น พุ่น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  แวบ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  นี่เด้โอ้ย ทรงเฒ่าแท้ โอ้ บ่ได้จ้ะ เพิ่งคาลายดอกส้มเฮาไปละเฒ่าละ ปีนี้เห็ดน้อยจ้ะ ปกติป่านี่นี่ย่างเข้ามานี่ เห็ดปวก เต็มหม่องนี้ไปเบิดเลยจ้ะสุปีนี่เต็มลานนี่ไปเบิดเลย ปีนี้เพิ่น เขาตัดป่าเนาะจ้ะ อืมเดี๋ยวตัดขาก่อน มันละบ่ยั่งบัดนี้ ย่างโดนๆจั่งสิได้ดอกหนึ่งอืม อุ้ยกำลังสิเปลี่ยนป่า สะออนบลูเบอร์รี่ตอนนี้ ว่าไงให้ ซิมก่อน มึงดู แม่นเบิดเลยจ้ะนั่นโอ้ยเต็มป่าอยู่ แพ้วหนักแพ้วบ่ได้ถือแนวตักมาพร้อม กินสดจ้ะ อืมหวานบ่เปรี้ยวเลย แซ่บ นี่มาจอบน้องๆคันตะเล่นจ้ะที่เฮาจงไว้เนาะ แพ้วบ่ทันได้ตัดขาเนาะ น้อยๆแน่ๆเก็บไปเบิดจ้ะ มึงเห็ดบัน คันตะเล่นบ่ได้น้ำ มึงดูเห็ดแห้ง โดนโดนจ้ะกว่าสิใหญ่ ใหญ่สาคัก เฮาก็ท่ากินกับพอแห้งอยู่ เพิ่นละเกิดใหญ่สาคัก ค่อยเก็บไป นี่ดี พูดนะจ้ะ เพิ่นดี เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิรอดเด้นี่เนาะ อุ้ยขาแน่น น้อยๆแน่ๆ มึงดูย่างกายไปแล้วไหม เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเด้อู้นี่คันเจ้าใหญ่เนาะ บักหลายดอกแป้วก็สิเอาไปเลยได้อจ้ะ ช่องไว้ก็จักมือได้สิได้มาอีกเนาะ มันเห็นแวบๆ นี่นี่นี่ เห็ด ขาดน้ำ ซ้ำกันแล้วก็เห็ดตากแดดปะเนี่ย เห็ดตากแห้ง มื้อนี้บ่ได้ไปไกลจ้ะ เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาเนาะ เพราะมันเสาร์อาทิตย์เนาะ พอดีสามีหยุด ก็เลยมากินข้าวบ้านย่าแพรมีเวลาแค่บ่โดนเนาะจ้ะ พอดีเมมโทรศัพท์เต็มเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดที่ว่าเก็บได้มามื้อนี้เนาะจ้ะ ส่วนมากก็จะเป็นคันตาเลนเนาะจ้ะ เห็ดมันปูเห็ดเหลืองเนาะจ้ะ เมมเต็มก็มาเต็มมือเบิ่ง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 มือได้เห็ดงามๆเบิ่งดู เบิ่งใส่ดูเต็มกับมือพุ่นแหมเพียละสะออนห่วงตายไว้ๆอยู่ในป่าเบิ่งดูแต่ละดอกเบิ่งดูความงามนั่นนะจ๊ะ เป็นของมื้อนี้เนาะ โอ้ ได้ผัดใหญ่หนึ่งอยู่ได้นี่พุ่นบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่จ้ะได้หลายเติบเห็นไหมอืมคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมการติดตามเนาะจ้ะ ผู้ใดเข้ามาก็กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้ะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเบ้ยนั่นนะจ้ะเฮาจังพ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ